สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะครับผมบ่ว่าพี่ๆทางช่องทาง YouTube นะครับหรือว่าพี่ๆทางสปป.ลาวนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผมกดไลค์กดแชร์เนาะเป็นกำลังใจให้บ่าวหลองนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ เป็น แนวทางหวยลาวพัฒนานะครับสูตร ตารางนะครับผมงวดประจำวันที่ 20 เดือน 10 2564 นะครับ เป็นงวดแรกนะครับออกวันพุธนะครับผม ครับก่อนไปรับชมนะครับบ่าวหลองก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับ ทางช่องนะครับเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางตัวเลขนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผม ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ครับ PPFC นะครับผมในงวดที่แล้วนะครับบ่าวหลองกาหลุดอีกแล้วนะครับ PPFC เนาะก็มาแค่เด่น 8 แต่ก็บ่ได้จับ 88 ให้นะครับมีแต่ 87 และก็89 นะครับถ้าบ่าวหลองจำบ่ผิดนะครับผม บ่คิดว่าเพิ่นสิมาเบิ้ลนะครับ ก็เฉียดชิวนะครับเนาะในสูตรตารางงวดที่แล้วนะครับผม ครับกในงวดนี้เนาะตัวเด่นนะครับผม ตัวเด่น มาลุ้นกันนะครับ PPFC เนาะเพราะว่าเพิ่นออกวันพุธนะครับว่าตัวเลข จะเด่นตัวใดนะครับเนาะ มี 5 นะครับผม มี 9 มี 4 นะครับ มี 2 ครับ แล้วก็มี 7 มี 0 นะครับ แล้วก็ มี 1 นะครับผม ส่วนจับคู่นะครับจับคู่เลขชุด 4 ตัวนะครับผม 25 01 นะครับ 47 59 นะครับผม ส่วน 3 ตัวก็จะมี 427 แล้วก็ 449 นะครับ 725 201 นะครับผม PPFC เนาะ ถึกอกถึกใจกันอยู่บ่เนาะครับ ชุดเสือ 3 ตัวเนาะ ชุด 3 ตัว ชุด 4 ตัวนะครับผม สำหรับตัวเด่นนะครับผม เด่นก็จะมี 8 คู่เช่นเคยนะครับ 25 นะครับ 27 79 แล้วก็ 74 นะครับ 42 95 20 แล้วก็ 01 นะครับ ส่วนตัวรองนะครับ ตัวรองก็จะมี 4 ชุดนะครับ มี 12 นะครับ 49 57 แล้วก็ 45 นะครับ พี่ๆ FC ส่วนตัวเด่นนะครับผม ตัวเด่นในตารางนะครับที่ชื่นชอบนะครับในงวดนี้ ชอบ 7 นะครับผม ชอบ 7 ส่วนตัวรองนะครับ ตัวรอง 2 จิต 2 ใจนะครับ พี่ๆ FC เนาะ 4 กับ 5 เนาะ 4 กับ 5 ชอบ 5 แล้วกันนะครับผม เด่น 7 รอง 5 นะครับผม เลขกำลังวันเนาะ ส่วน 3 ตัวที่ชื่นชอบนะครับผม ก็จะมี 3 ตัวนี้นะครับ พี่ๆ FC ชุดนี้นะครับ 2 ชุดเนาะ เลข 3 ตัวที่ชื่นชอบส่วนตัวนะครับ ส่วน 2 ตัวนะครับก็จะมี 25 นะครับ 25 แล้วก็ 95 74 แล้วก็ 20 นะครับ ส่วนเด่นรองที่ชอบนะครับ ก็จะมี 49 แล้วก็ 57 นะครับ พี่ๆ FC เนาะ ถึกอกถึกใจกันจะบ่เนาะครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก่อนออกไปนะครับ บ่าวหลองก็ขอฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวหลองนะครับ เฮาก็มาลุ้นพร้อมๆ กันนะครับ พี่ๆ FC ว่าแนวทางเลขที่เพิ่นจะออกวันพุธนะครับ จะมาแนวใดนะครับ พี่ๆ FC เนาะ ก็ยังบ่มีทางรู้ได้นะครับ ว่าแนวทางเพิ่นจะมาสูงหรือมาต่ำนะครับ ก็รอลุ้นไปพร้อมๆ กันนะครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่ๆ ทุกคนนะครับ ขอให้มีโชคลาภนะครับ ในแนวทางหวยรัฐบาลลาวนะครับผม งวดประจำวันที่ 20 เดือน 10 2564 นะครับผม สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ